พี่ฟิล์มเล่นน้ำ กับน้องจอมป่วน โอ้ ฟิล์มถอดรองเท้าลูก นิวเยียร์ระวังลื่นนะ ฉ่ำเลย ถอดรองเท้าเล่นได้เลย โอ้ ฝนตกแรงมาก ดูน้ำเต็มสวนเลย โหไปแมน ไปแมน ไปแมนมาถอดแมสก่อน ไปแมนมาถอดแมสก่อนเร็ว เดี๋ยวถอดแมสฝากแม่ไว้ bye bye ก่อนนี่ bye bye ก่อน นี่ <laughs> ครับ โอ้ยอย่าไปน้ำโหน้ำเต็มเลย นี่พี่ฟิล์มพาลุยสวน โอ้โหโอ้โหไปแล้ว <laughs> มีน้ำไหม นายอย่าไปพูด
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ขาจอก
เอาเอาเอา วันนี้ทุ่งนาตะลูตะพู
โอ้ย ขึ้นไม่ได้
<laughs> มาถอดหมวกเอาถอดหมวกมาให้แม่มา
โอ้ย โอ้ย อ้า โอ้ย
<laughs> นี่
กระเด็น
เอาละครับสองพี่น้องลุยขี้ดินครับ ไม่เคยเจอน้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหน้ำในสวนเราเองไม่เป็นไรไม่มียา
โอ้โห
ไม่มียาฆ่าแมลง
ใครหาว่ามียาฆ่าแมลงมาซื้อเดี๋ยวจะอะไรให้เลยนะ
ไม่มีครับ ระวังเหยียบเท้าน้องนะ เรา
เฮ้ยยา
เราได้เตรียมชุดมาให้แล้ว
เฮ้ย
<laughs> เอามันจะเละนะนิวเยียระวังทับขา
อ้า
<laughs> หนูก็ขยับออกไปสิเอา
โหขา ขาใส่ขี้โคลน น่าเล่นจังเลยเนี่ยกระโดดเล่นเลยไหมเนี่ย
เล่น
ไม่ได้เอาเสื้อมา
ตะโกนถามตาภูซิว่าเล่นได้ไหม
เฮ้ยน้ำท่วมเฮ้ยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย ช่วย ช่วยหน่อย ไหน พี่อ๋อพี่ไม่ได้ยินแล้วพี่ไปแล้ว
อะไรวะเนี่ยโอ้โหขอนไม้
แล้วนิวเยียเดินออกมา นิวเยียเดินออกมาลูกเออเก็บไม้ขึ้น
ไม้มาจากไหนเนี่ย
หลังฝนตกในสวนเราก็จะน้ำฉ่ำๆอย่างนี้แหละ ทุ่งนา ได้น้ำแล้วเขียวเลย
ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ทำไมไม่มีโอ้ยอย่าจับ นี่ไงเจอแล้ว
มันจะเละอ่ะนิวเยียร์มันจะเละ
ไหนลองดิ ลองสิ
มีปลาเปล่า น่าจะมีปลา มีปลาเปล่าไปไประวังเหยียบขาน้องตรงนู้นอ่ะ
ปลาไหม ห้าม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 
นิวเยียร์ขยับออกมาทางนี้นิวเยียร์มาทางนี้
วันเกิดวันเกิดพี่
นิวเยียร์เดินไปข้างหน้าลูกตรงนั้นน้ำมันมันเลิก
อะไรแหลมๆตามเท้าเนี่ย
อื้อหือ อากาศดี
อย่าอย่าเอาสัก
โอ้ โอ้ย เละเลยเย็น โอ้ยพี่อย่าไปอันนี้นะ
เฮ้ยจมจม โอ้เจ็บ โอ้
ไอ้นี่วิ่งไม่หยุดเลย เฮีย เฮียพอหยุดหยุด หนี
Okay. Yeah.